ตอนนี้เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ แถวศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะ วันนี้มาส่งมอบคันนี้นะฮะ กับลูกค้า ที่ชลบุรีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเช่นเคยคือทางแฟนเพจ Facebook อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการนำรถคันนี้ไปส่งมอบลูกค้านะครับ กับคลิปนี้ก็ผมเดินทางไปส่งมอบลูกค้าถึงที่นะฮะ วันนั้นก็คือไปส่งที่ศรีราชานะครับ จังหวัดชลบุรี ก็เป็นอีกหนึ่งลูกค้าเป็นอีกหนึ่ง FC ที่ ติดต่อผมมาทางช่องทางเช่นเคยครับทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ลูกค้าตั้งโจทย์ว่าลูกค้าอยากได้รถ 4 ประตู 1 คันนะครับ ไว้สำหรับใช้ในครอบครัว แต่เนื่องด้วยจากลูกค้า ก็คืออยู่ชลบุรีเคยเข้าไปถามแถวชลบุรีแล้ว คือชลบุรีเขาให้ลูกค้าทำเรื่องจองก่อนนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ ก็เลยทักเข้ามาหาผม ใน ไลน์นะครับคุยกันว่า อย่างตัวของลูกค้าเองสามารถออกในเงื่อนไขไหนได้บ้างนะครับ ผมก็บอกว่าออกได้ลองยื่นก่อนได้เลย เพราะหนึ่งที่ผม ไม่ต้องวางเงินจองนะครับ ลูกค้าสามารถทำเรื่องได้เลย ลูกค้าก็ลองยื่นดูนะครับผมให้ไฟแนนซ์ ที่ชลบุรีวิ่งเข้าไปเซ็นให้นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือลูกค้าก็ผ่าน ดาวตามเงื่อนไข เคสนี้ลูกค้าดาว 20% นะครับ 20% แล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ว่ารายละเอียดการดาวการผ่อนมีเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับเคสนี้ก็คือความยากง่ายจริงๆลูกค้า คนซื้อทำงานโรงงานอยู่ศรีราชานะครับ ก็รายได้ก็ชัดเจนครับ มีสลิปเงินเดือนนะครับ ส่วนแฟนสาวคือทำงานอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็เป็นธุรการหรือเป็นแคชเชียร์อยู่ที่นั่นนะครับ จริงๆวันที่ผมไปส่งมอบตรงนั้นน่ะลูกค้า ที่พักกับ โชว์รูม ISUZU อยู่ใกล้กันมาก แต่ลูกค้าบอกว่าไม่เคยเข้าไปดูเลยนะครับ ก็เลย ลองช่องทางนี้ดีกว่า เพราะหนึ่งก็คือทำไฟแนนซ์ก่อน ไฟแนนซ์ผ่านก็ค่อยทำเรื่องจอง ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไร เพราะหนึ่งลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงกับการที่ต้องวางเงินจองก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะที่ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผมว่าปลอดภัยที่สุดแล้วแหละสำหรับการทำเรื่องซื้อรถนะครับ เพราะหนึ่งลูกค้าไม่ต้องวางเงินจอง แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่าน ก็จะมี message เด้งมาหาลูกค้าว่าไฟแนนซ์ผ่านแล้ว ลูกค้าก็ทำเรื่องเข้ามานะครับ แล้วก็ วันรับรถผมก็ขับรถไปส่งมอบลูกค้าตามคลิปนี้เลยฮะ คลิปนี้ลูกค้าไม่ได้เดินทางเลยนะครับทำเรื่องที่ถึงที่นะฮะจนวันส่งมอบก็ไปส่งถึงที่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปชมนะฮะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ลูกค้าท่านนี้ออกแบบเองนะครับ แล้วก็ทุกอย่าง ร่วมกันดีไซน์การออกแบบให้สมบูรณ์ที่สุดสำหรับรถของลูกค้านะฮะเดี๋ยวไปชมครับกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ส่งมอบถึงศรีราชานะครับและที่สำคัญเคสนี้นะครับ ลูกค้าได้แนะนำเพื่อน ของลูกค้าเอง มาซื้อรถกับผมอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกได้เลยว่าคลิปไหนที่ลูกค้าท่านนี้แนะนำมานะฮะจะบอกได้เลยว่า ผมส่งมอบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคอยติดตาม EP ถัดไปได้เลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับกับ FC ศรีราชาครับกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้ไปชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะฮะ Cab 4 1.9 LDA สีบรอนเงินคันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลงตัวค่อนข้างมากนะฮะกับการตกแต่งที่ลูกค้าสามารถออกแบบ เองได้นะฮะนี่ฮะคันนี้ หล่อมากนะครับคันนี้ นี่ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับสำหรับคันนี้ว่าการตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับ นี่ฮะเริ่มต้นด้วยล้อนะฮะคันนี้ก็คือใส่ล้อเวลนะครับนี่ฮะ ใส่เวลขีบแดงนะครับคันนี้ก็คือ เป็นอีก ล้อหนึ่งที่ ฮิตมากนะครับไม่ว่าจะเป็นขีบแดงขีบ เงินปกติหรือว่าขีบ สีอื่นก็ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะฮะผมก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ คันนี้ก็คือรัดด้วยยาง235 4 58นะครับ แล้วก็กดหน้าลงมา2นิ้วนะฮะคันนี้เนี่ยครับ นี่คือทรงของรถคันนี้นะครับด้านหลังก็คือใส่ซีรีส์265 40นะฮะแล้วก็18นิ้วนะครับ กดหลังลงมา3นิ้วอันนี้คือทรงของรถคันนี้นะฮะหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วนะฮะ เนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ ลูกค้าอยากได้แบบนี้จริงๆคันนี้ลูกค้า ดูมาในช่องนะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งก็คือแต่งทรงนี้ไว้นะฮะที่รับรถไปแล้วบอกว่า ลูกค้าเห็นบอกว่า อยากได้แบบนี้ก็เลย แต่งเหมือนกันเลยนะฮะแต่เหมือนรายละเอียดก็จะมีแตกต่างกัน นิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าเฉพาะตัวนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะฮะก็คือถอด กันชนหลังออกนะครับแล้วก็ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีติดตั้งท่อซิ่งครับนี่ฮะเสียง ท่อซิ่งก็อยู่ที่ความชอบนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็คือเสียง ท่อซิ่งฮะรอบเดินเบาก็จะเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ โดยปกติเครื่อง1,900เสียงมันจะไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนเครื่อง3,000เครื่อง3,000นี่เสียงจะลั่นมากนะครับเสียงแบบ ดังเลยฮะ3,000นะครับ นี่ฮะอันนี้คือฟิล์มใสนะฮะคันนี้ก็คือติดความเข้มอยู่ที่ 40% นะครับ ฟิล์มใสก็จะมีแบบเขียวใสหรือว่าเป็นแบบ นี้ก็คือเป็นสีดำ 40% ใสปกตินะครับ ก็สวยอีกแบบนะฮะแบบนี้ ส่วนด้านในคันนี้ครับก็คือมีติดตั้ง Defi ให้หนึ่งชุดนะครับ6ตัววัดค่าได้ทุกตัวเลยนะครับนี่ฮะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ของรุ่น4ประตู LDA นะครับ ขาดอย่างเดียวคือแอร์หลังแอร์หลังก็ ท่านใดอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เลยฮะตอนนี้สามารถติดตั้งทำได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ลงตัวมากครับเดี๋ยวคันนี้ก็คือเดี๋ยวเดินทางไปส่งมอบรถที่ ชลบุรีนะครับศรีราชาก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้ชมนะฮะว่าลูกค้าท่านนี้อยู่ชลบุรีก็ยังทำเรื่อง ซื้อรถที่ผมนะฮะที่นนทบุรีนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงวันนี้นะครับเดี๋ยวพาส่งมอบรถ อีกแล้วนะครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมอยู่แถวศรีราชานะครับจังหวัดชลบุรีเนี่ยมาส่งมอบรถยนต์ คันนี้ครับเนี่ยฮะ ครับผู้นี่ก็ ครับบีบแต่อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะฮะตอนนี้อยู่ที่ แถวศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะฮะวันนี้มาส่งมอบคันนี้นะฮะ กับลูกค้า ที่ชลบุรีนะครับ ไว้ใจเลย <laughs> มาบ่อยมาบ่อยชลบุรี ครับเดี๋ยวเขาถ่ายรูปด้วยเนาะ ครับ เอกสารเก็บไว้นะกุญแจรถมีแค่นี้นะครับ มีแค่2ดอกนะ อันนี้ก็คือสลับกันใช้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากด้วยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ พบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ